สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับการนะครับผมโปรดีไม่มีกั๊กนะครับผมวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาชมในส่วนของเจ้าตัว Fortuner Legender ตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะมาพร้อมกับชุดแต่ง WIDE BODY นะครับผมจากโรงงานนะครับชุดแต่งชุดนี้ก็จะมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะครับผมพร้อมกับการตกแต่งแบบซุ้มล้อแล้วก็จะมีในส่วนของตัวล้ออัลลอยจาก LENSO ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไปชมออปชั่นต่างๆของตัวรถครับผม สำหรับเจ้าตัว Fortuner Legender ตัวนี้นะครับผมกระจังหน้านะครับผมจะตกแต่งแบบ two-tone นะครับผมสีดำเงาพร้อมตัดกับตัวรถสีขาวนะครับด้านหน้าตกแต่งมาเป็นดำทำให้รถมีความสปอร์ตและดุดันมากขึ้นนะครับผมไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ bi-beam LED นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะฮะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัว Legender ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความเร็วด้านหน้านะครับผมที่อยู่ใต้ในส่วนของตัวโลโก้ Fortuner ตัวนี้นะครับผมสำหรับเจ้าล้อตัวนี้นะครับผมจะตกแต่งมาพร้อมกับเจ้าล้อ LENSO นะครับผมสีทองนะครับผมทำให้ตัดกับตัวรถทำให้รถมีความสปอร์ตและดุดันมากขึ้นนะฮะแล้วก็การตกแต่งด้านข้างของตัวซุ้มล้อด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของตัวสีดำนะครับทำให้รถมีมิติและดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยนะครับ การตกแต่งเพิ่มเติมออปชั่นเพิ่มเติมสำหรับเจ้าตัว Fortuner Legender ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับกระจกด้านข้างนะครับผมสีดำเงานะครับผมพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับและยังมีกล้อง 360 องศาให้ด้วยนะครับการตกแต่งด้านข้างนะครับผมก็จะดูสปอร์ตและสวยงามมากๆนะครับด้านหลังก็จะตกแต่งด้วยซุ้มล้อสีดำเหมือนกันนะครับผมเป็นการตกแต่งที่ match มากๆนะครับผมสำหรับเจ้า Legender ตัวนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของตัวล้อขอบ 20 มือจับเป็นโครเมียมนะครับทำให้รถมีความสวยเหมาะสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังมองหาในส่วนของตัวรถครอบครัวตัวนี้อยู่ครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับผมจะตกแต่งมาพร้อมกับไฟ LED ด้านหลังนะครับผมโลโก้ในส่วนของ Fortuner ด้านหลังนะผมจะเป็นสีดำเงานะครับผมมีกล้องมองหลังนะครับผมแล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์ด้านหลังมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเพิ่มความส่องสว่างให้กับรถด้านหลังที่ขับมาเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยนะครับผมหลังคาจะเป็นหลังคาสีดำเงานะครับผม two-tone ตัดกับตัวรถแล้วก็ด้านท้ายนะครับผมจะเป็นในส่วนของ ประตูไฟฟ้านะครับผมนี่เลยแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะมาพร้อมระบบความ safety ด้วยนะครับผมเป็นการมีระบบป้องกันการหนีบจับในกรณีที่ลูกค้าใช้งานเผื่อมีการ ขวางในส่วนของการปิดประตูนะครับผมตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็ในการปิดประตูก็ง่ายๆนะครับผมเพียงแค่กดปุ่มตัวนี้ประตูหลังก็จะปิดแล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวรถด้านหลังจะเพิ่มในส่วนของการเก็บสัมภาระต่างๆนะครับผมให้มันมีความกว้างขวางมากขึ้นเบาะสามารถพับได้นะครับผมทุกอย่างแล้วก็ เบาะด้านข้างสามารถยกขึ้นซ้ายขวาได้เพื่อเพิ่มความการงานได้คุ้มค่ามากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ประตูท้ายนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้จะมีระบบเซ็นเซอร์นะครับผม kick sensor ในส่วนของการเตะเท้าด้วยนะครับผมเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในกรณีที่ลูกค้าถือสัมภาระมามากๆแล้วก็ไม่สะดวกในการเปิดประตูก็สามารถใช้เซ็นเซอร์คลิกตัวนี้เปิดได้นะครับผมแต่ในการทำงานของมันก็จะมีเงื่อนไขในกรณีที่รถต้องล็อก สนิทนะครับผมกุญแจอยู่ในกระเป๋าและสามารถเตะเท้าค้างไว้ 1-3 วิแล้วก็ถอยออกนะครับผมตัวนี้ก็จะทำงานนะครับ สำหรับออปชันในตัวรถนะครับของเจ้า Fortuner Legender ตัวนี้นะครับผมเราตกแต่งแบบ two-tone นะครับผมเบาะจะเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนะครับผมทำให้รถมีความสปอร์ตและสวยหรูหรามากขึ้นนะครับส่วนคอนโซลด้านกลางนะครับตกแต่งด้วยลายไม้สีดำนะครับผมทำให้รถมีความสปอร์ตมากขึ้นมาพร้อมกับจอนะครับผมที่ใหญ่มากๆแล้วครับผมแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผมสามารถแยกในส่วนของการทำงานของระบบแอร์ต่างๆได้ซ้ายขวานะครับผมอุณหภูมิก็สามารถแยกได้นะครับเกียร์นะครับผมเกียร์จะเป็นเกียร์แบบเกียร์ไทยนะครับผมนะฮะมีทั้ง เกียร์ P เกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D และมีเกียร์ S สำหรับไว้สำหรับปรับเปลี่ยนในโหมดของการขับขี่แบบ manual ให้ด้วยนะครับช่องเก็บของตรงกลางกว้างขวางมากๆเลยนะครับผมมีทั้ง Eco Mode Power Mode นะครับผมเพิ่มความสะดวกสบายให้การใช้งานได้หลากหลายรูปแบบด้วยนะครับผม ส่วนในเบรกมือก็ยังเป็นเบรกในส่วนของเบรก manual อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยหนังนะครับผมแล้วก็จะมีแทรกมาด้วยลายไม้นะครับผมที่เป็นสีดำนะครับผมดำเงานะครับผมเพิ่มความสวยหรูของตัวพวงมาลัยด้วยนะครับมี multifunction ในส่วนของตัวพวงมาลัยระบบควบคุมเครื่องเล่นจากพวงมาลัย cruise control มีให้ด้วย paddle shift ก็มีนะครับผมแล้วก็เจ้าไฟหน้าของตัวนี้ยังสามารถปรับในโหมด auto ได้ด้วยนะผมในกรณีที่สมมุติว่าอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่าลงอุโมงค์มันมีเซ็นเซอร์จับได้ว่ามันมีความมืดนะครับผมไฟหน้า auto ก็จะทำงานทันทีนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของกระจกด้านหลังที่เป็นกระจก auto นะครับผมสามารถตัดแสงอัตโนมัติได้นะครับผมไฟกลางรถนะครับผมเนี่ยฮะแยกซ้ายขวานะครับผมให้ด้วยนะครับผมส่องสว่างดีมากนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว ที่บังแดดด้านหน้าของฝั่งคนขับก็จะมีกระจกให้ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีไฟให้ด้วยในกรณีที่ ท่านผู้หญิงหรือท่านผู้ชายนะครับผมอยากจะ ตกแต่ง หน้าของตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับผมก็สามารถเปิดใช้งานได้ด้วยนะครับผมและฝั่งคนข้างก็มีเหมือนกันนะฮะสามารถใช้งานได้เหมือนกันโดยมีกระจกได้เหมือนกันนะครับเพิ่มความสะดวกสบายให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่องเก็บของด้านบนก็จะเป็นในส่วนของการเก็บ ในส่วนของตัวแว่นนะครับผมหรือว่าเก็บเอกสารเล็กน้อยอย่างนี้ประมาณนี้ได้นะครับผมแล้วก็จะมีระบบความปลอดภัยด้านหน้านะครับผมเป็นระบบป้องกันการออกนอกเลนระบบป้องกันก่อนชนนะครับตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์จับด้านหน้าให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของระบบต่างๆ safety ต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับ กล่องเก็บสัมภาระนะครับผมตัวนี้จะเป็น cool box นะครับผมจะเป็นในส่วนของการเก็บพวก น้ำขวดเล็กๆหรือพวกน้ำอัดลมมันจะเป็นตัวช่วยในส่วนของการ รักษาอุณหภูมิในส่วนของการใช้งานจริงได้นะฮะแล้วจะมีในส่วนของช่องเก็บของแยกต่างหากให้ด้วยนะครับ สำหรับFortuner นะครับผมก็จะเพิ่มในส่วนของความสะดวกสบายในส่วนของการนั่งด้านหลังในด้วยครับเบาะสามารถปรับเอนได้นะครับผมแล้วก็สามารถพับ 60-40 แยกได้ด้วยนะครับผมก็จะมีในส่วนของคอนโซลกลางตัวนี้ก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วนะฮะนี่ฮะ ตัวนี้ที่วางแก้วให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับผมนี่นะฮะ มันเป็นรถใหม่นะฮะตรงนี้จะมีอัดถุงนิดนึงนะครับผมนะฮะที่วางแก้วก็จะมีซ้ายขวาให้ด้วยเพิ่มความสะดวกสบายที่พักแขนให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ Fortuner ตัวนี้นะครับผมยังมีระบบความปลอดภัยถุงลมนิรภัยให้หมด 7 จุดด้วยนะครับผม safety มากๆนะครับผมท่านใดที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับผมมาชมรีวิวตัวนี้แล้วก็ลองปรึกษาโทรหาผมก็ได้ประมาณนี้นะครับผมด้านหลังนะครับผมก็ยังมีในส่วนของตัวไฟแยก ไฟส่องสว่างด้านหลังแอร์สามารถปรับโหมดเองด้านหลังได้สำหรับเจ้า Fortuner Legender นะครับผมก็จะมีให้นะสำหรับตัวนี้นะครับยังมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับผมถึง2ช่องนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการใช้ในส่วนของเวลาออกทริปต่างๆเที่ยวนะฮะสามารถใช้ไฟแบบใช้ไฟบ้านได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบแบบหุงข้าวหรือว่าใช้ ไฟต้องการใช้ไฟด่วนแบบคล้ายๆว่าปลั๊กต่างๆพัดลมต่างๆสามารถเสียบต่อจากช่องตัวนี้ได้เลยนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัว220 โวลต์นะครับผมสามารถใช้ได้เลยนะครับเสียบต่อใช้ได้เลยนะครับผมเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าดีมากๆเลยนะครับผม ครับสำหรับแคมเปญในส่วนของ Fortuner หรือในส่วนของเกรดรุ่นต่างๆของตัว โตโยต้าของเรานะครับผมตอนนี้มีแคมเปญในส่วนของ TCFR นะครับผมลูกค้าท่านใดที่อายุรถเกิน 8 ปี หรือเอารถเข้ามาใช้ระยะแบบสม่ำเสมอนะครับผมตัวนี้จะได้สิทธิ์ในส่วนของส่วนลด Fortuner เพิ่มเติมอีก 20,000 บาทนะครับยังมีแคมเปญอายุงานเกิน 2 ปีนะผมฟรีดาวน์ไม่ต้องค้ำได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ลูกค้าเก่าท่านใดที่เป็นในส่วนของ A เกรดนะฮะยังมีสิทธิ์นะครับผม ได้รับเงื่อนไขส่วนลดดอกเบี้ย แล้วก็เงื่อนไขในส่วนของตัวฟรีดาวน์ไม่ต้องค้ำมีงบประมาณการซื้อรถในรุ่นต่อไปที่ลูกค้าต้องการได้อีกด้วยนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจในส่วนของตัวรถนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกรดรุ่นไหนนะครับผมสามารถปรึกษากับผมได้นะผมกับเซลล์กานต์นะผมโปรดีไม่มีกั๊กนะผมกับเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับผมติดต่อมาได้เลยนะฮะ24 ชั่วโมงครับผมยินดีบริการนะฮะบริการด้วยใจดุจญาติมิตรนะครับผมนะฮะ ไม่ว่าจะลูกค้าจะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนเราสามารถจองและจัดไฟแนนซ์ผ่านออนไลน์ หรือเราจะมีในส่วนของทีมงานไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงบ้านได้นะครับผมบริการเต็มที่แน่นอนส่งรถฟรีถึงบ้านนะครับผมแล้วเจอกัน EP หน้าครับผมทุกท่านสวัสดีครับ